สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพ่อแว่นพามากินข้าวแถวโอวาไลค่ะ เดี๋ยวจะพาไปกินซีฟู้ดกันค่ะ โห น่ากินมากเลย เพียบ ว้าว
แม่แต่ดู
โห น่ากินมากเลยลูก เอาอันไหนเลือกเลยลูก นะคะพ่อแว่นกำลังเลือก โอ้ โห น่ากิน อ๋อหอยก็มี นี่ค่ะ ก็เป็นของทะเลที่เราเลือกมานะคะ นี่ แล้วก็ นี่ เดี๋ยวเขาจะมีเตาให้เราแล้ว เดี๋ยวเราก็ย่างนะ
อันนี้เหรอ
ใช่ลูก นี่ค่ะ กินอันนี้มันก็คือจะนึ่ง เหมือนจะนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็จะย่าง โนจะเอาผ้าคลุมออกก่อนลูกชายเปื้อนหมดละ อ๋อ โนยังย่างเลยลูก เดี๋ยวจับเวลาหอยเนี่ยนะ10 นาที เออย่างเลยค่ะ เตาย่างเขาแบบว่าไอ้นี่ดีนะคะ อันนี้ใช้แก๊สกระป๋อง เออ เป็นแบบยาวๆ เป็นแก๊ส ร้อนไหมลูก
ไม่ร้อนนะทำแต่บุกเลย
นี่ค่ะพ่อสั่งมามีไข่สดแล้วก็มีปลาด้วยนะ อันนี้เป็นปลาดิบ แล้วก็มีซุปปูค่ะ
ได้แล้วดังๆเนี่ยไปส้มแล้ว
โอ้ ปิดไฟ หอยก็ได้แล้ว
ป๊าป๊าこれもする
อันนี้ก็จะได้แล้วลูก
เอากันนะ
อ่า โอ้
แม่จะเก็บนี้ให้หน่อย อะไรหน่อยจะเช็ดมืออ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะลูกนะ อ๋อ น้องอ่ะลองกินซิ อร่อยไหม
ไม่ได้
<laughs> กัดได้ไหม กัดไม่ได้เหรอ มันเหนียวเหรอลูก ลองเคี้ยวเนี่ย อร่อย เคี้ยวไหวไหมอ่ะ ถ้าเคี้ยวไม่ไหวเดี๋ยวจะใช้กรรไกร อร่อยลูก
มันอยากจะกินอ่ะ
น้ำจิ้มนะคะ เป็นปงสึค่ะ รสชาติเค็มๆ เปรี้ยวๆ นะคะ
นี่ปลาแล้วเนี่ย
แม่ไม่กินปลาสดอ่ะ
หน่อยก็นะ
นี่หน่อยซุปหอยลูก
おいしいほら。父さんおいしいよ、ほら。父さんほら。手前に
กินดิ เดี๋ยว
ね、どうも。あー、うん、おいしい。
食べてね、これね。うん。これ明太もね。ねも食べるんじゃないから、ほら、早く。早くない？
อืม
もう食べてよ、じゃあ。美味しいから。うん、あれうまい。そうそう。うん。いいだこ、うまいんじゃない？
มันปู
ลองดูสิ
食べるよ。
マミのとなんか、最初のもの
แยกกันแต่อันนี้มัน
うん。いいじゃないか。ชอบคอยนะถึง
โอ้ยมันปู
美味しいよ、白魚さん。
อืม นี่ค่ะอันนี้เป็นมันปูอร่อยมาก
うん。
อืม
ใช่ไหมใช่ไหม美味しいよ。うん。
แม่แต่จะกินหอยนั้นน่ะ
อืมได้ลูกแม่แกะให้หนูเนี่ย
パパこれが食べたい。
เดี๋ยวให้พ่อทำให้
そうだま
ありがとう。
หอยนึ่งมันอร่อยด้วยลูก
食べて、俺、お口こっち持ってきて食べて。少しちゃうと大変だから。あった
うん。
美味しい？
美味しいよ。
うん。
うん、美味しい。なんで美味しいの？
美味しいだって、濃いだって。
อืม
あ、これはパパにあげる。
食べてないと美味しいから。
上しか食べないの。あんまりノアは中食べないよ、中。中はプリプリだから嫌いだの。
いらないのこれ。食べないの？食べたら美味しいから。
อ่ะกินเลยลูก
口に全部入れて食べちゃうの。
うん。
กัดเลยค่ะลูกอร่อย
うん、อร่อย
กุ้งสุกแล้วอืมกัดหมดคำเลยลูก
うん。うん、美味しいな。
นี่เราก็ใส่น้ำซอสปรุงสึลงไปจึ๊ก
なんか置いてくるからね。
うん、น่าจะกินอีกอ่ะ早いね、パパ。
ないよ。
นี่ค่ะหอย จะชิม
うん。
うるさい。
อืม
さっきの、パパさっきのうるさかった。
อืม
パパそろそろこれもできてるんじゃない？
อืม
うん。そろそろできてんじゃない？わあ、なんかちっちゃくなっちゃってるね、ホイさんね。
パパ、じゃあ、ノアのやって。
何？
じゃあ、ソースをつけて。
うん、ちょっと待って。ああ、なんかすごいよ。磯の味がするよ。
ねえ、ソースやったらソース。
待って待って、ほら。
ソースだよ、ソース、ソース。
じゃあなぜ食べちゃうの、これ。あげるから食べていいよ、ほら。
ソースをつけてパパにあげる。
なぜ食べていいよ。食べなさい。
大丈夫。
いらない、いらない、なぜ食べて、ゆっくり食べて、落ちたら大変だから。美味しいから食べちゃって。お口持ってきて食べて、落とすから。
うん、うん、うん。おいしいな。
できた？やった？美味しいでしょ？
うん、うん。なんか硬いね、ここだけ。
อืมภาคใต้ที่ไหนเราหอยนางรมอ่ะหึ อืม
今ごめんね。
หืม
はい、はい、できるか。
อืม
おいしいな、これ。このプリプリもおいしい。
あ、切れちゃった。
อืมอืม
อร่อยแม่จ๋า อร่อยอ่ะหอยนี้
แม่แกะกุ้งให้
パパ、これもうそろそろできてるんじゃない？
取れなくなっちゃった。
ほら、焼きすぎだよ、これ。
ยังยังลูก
食べちゃうよ、ほら、いい？うん。おいしい。
อืม อืม อร่อย
美味しいね。塩かい。
อ่า ไม่อยากปูก็อร่อยอ่ะ
うん。
ちょっとつけてみる。
อันนั้นเป็นกุ้งลูก
ちょっとつけて食べてみる。แม่จ๋ากินตอนด้วยกันอร่อยดีอ่ะ
อันเนี้ย ต้องใช้มีดอะทำแล้วก็กลับด้านป่ะ
うんだよ。
กลับตัวให้มัน กลับตัวให้อีกข้างหนึ่งสุกอะ
あ、
หรือว่าเขากลับไว้อยู่แล้ว
うん。
อืม โอเค เรากลับด้าน อืม
อ่า
เนี่ยโอ้ยเดี๋ยวก็
ここだ、これは。
น่ากินอันนี้ก็เป็นชีสมั้งเนี่ยเนาะ
食べてみるこれ。
โอ้ย อือหือ
パパもしもし見ていい？
เดี๋ยวรอให้ร้อนหน่อย
お、
โอ้เป็นเนื้อปูนะลูก
เนี่ยパパノアも。
おいしい。お箸が新しいの使ってほら。うん。パパそれおろしてあげるよ、こっち。いい？いい皆様ないな。
ร้อนอีกสักหน่อยดีกว่าหันด้านอ่ะ ยังไม่ค่อยร้อนเลย
いいの？
จะไปกินน้ำจิ้มเล่นทำไมล่ะอ่ะ หืม
มันจะไป
เดี๋ยวกินกับหอยนี่ นี่หอยเชลล์สุกแล้วล่ะเนี่ย
ชัวชัว
เนี่ยสุกแล้วเนี่ยอ่ะให้พ่อเนี่ยอ่ะ ว่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อ่ะอันนี้ของพ่อ
はい、ポロ。はい、ポด้วยหรอ
อันนี้ของโนอาเนี่ย
ต้องใช้ที่ด้วยเนี่ยเนี่ยทำไมกินมันเนี่ย
กินไปเลยแม่กินมาแล้ว
ฮะ
แม่กินแล้ว
食べてよ、パパ。この人もあるから、ほら。
ถ้าซดน้ำด้วยหนูจะอร่อยมากเลยนะ ร้อนดิ
うん、あれは。パパ、ま。ど
อ่ะต้องกินน้ำของมันด้วยมันจะอร่อยมากเลยลูก
あ、あ、あ、
เอา ไอ้ที่คีบมีเนี่ย
これ
ทำไมไม่ใช้ที่คีบเรา นี่ โอ
これこれ。
้ ไม่เอา อืม
Noa channel だからもうちょっと冷ましてから食べてもいいよ。熱いよ。食べちゃう？カッカする？
食べて。もう食べない、これは。
อร่อยลูก
ちょっと、ああ、ちょっとちょっと。
นี่อันนี้ก็ร้อนแล้วกินได้ละนี่
やだ、これは食べない。
食べないと。皆様来まい。
อืม
もうไม่กินนะ
อร่อยนะหอยเชลล์อะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะโนอากินนี่กับพ่อนี่
うん、どこだ。食べな。
อันนี้โนอาจะชอบอะสิลูก
ว่าจะกินอันนี้วะ
โนอาอยากกินหอยนางรมเหรอลูก
パパチーズがトロトロ。
อ่ะเดี๋ยวแม่ย่างให้นะเดี๋ยวนะ
อร่อยอ่ะ
อืมอร่อยทุกอย่างเหรอลูก
ป๊า
ねえねえ、食べて。
หนูกินเองเลยลูก
トロトロอ่ะ
อืมชื่นใจเลยใช่ไหม
คือตอนนี้อร่อยมากเลยอ่ะ
อืม
ชีสอันนี้อร่อยนะ
อืมแหมลืมหน้าน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วย <laughs> อืมอืมอืมอร่อยไหม
อร่อยแม่ใจดีมากอ่ะ
จ้ากินเยอะๆเลยลูก
แม่แต่หัวนี้เหมือนชีสจะเป็นปูอะไรอ่ะ
โอ้เขาผสมเนื้อปูเขาผสมชีสลงไปด้วยไงอร่อยไหมลูก
อร่อยอ่ะ
โนอาชอบกินหอยนะเราอะเนาะ
ถ้ากันหนวดชอบกินหนวดสเต็กอะ
อืม เหรอร้านนี้ที่เป็นร้านเมลอนนั่นน่ะเลยช็อปไทยไปนิดนึงที่เป็นร้านเมลอนนะพ่อ
ใช่เหรอ
เออไม่รู้ร้านอะไรเนาะ
パパ、これチーズも混ぜたの？
待て待てしてるよ。ほら、食べてごらん、ほら。持って取ってあげるから。食べる？
食べる。
食べて、ほら、ほら、取ってあげるから、ほら。うん。
โอ้ว้าว
うん。
ノアギボネできる。
โอ้โหนี่กำลังอร่อยเนี่ย
うん。
เออชอ
<laughs>
อันนี้กำลังอร่อยอันนี้กำลังดี
パパ。
อันนี้พ่ออ่ะ
กินได้แต่เมียทำมากินนะพ่อไม่กิน
เดี๋ยวแม่เอาอันนู้น
เอ้ยไม่ได้ ไม่กินหรอ
ใส่นี่สิ
เนี่ยนัวจะ食べてあげる
อืม น่าจะ食べる
ไม่เดี๋ยวหนูให้อีกอันหนึ่ง กินต้องซดน้ำมันด้วยอันเนี้ย ต้องกินน้ำ
น้ำด้วยอะไรเนี่ย
อร่อย
น้ำเค็มๆเนี่ย เค็มนะเค็มอะไรอ่ะ ดูนี่นะเนี่ยกินนะ
กินเลย
見ててほら。
เดี๋ยวมีอีกตัว
わあわあわあ。
うん、おいし
อร่อยนะ
い。ย่างอร่อยกว่า
ค่ะอิ่มเรียบร้อยเราก็ต้องยกถาดไปเก็บนะคะนี่ยกถาดไปเก็บเรียบร้อยแล้ว ที่กินอยู่นี่แถวโอวอะไรนะคะแถวบ้านนะคะ
อิ่มยัง
โอ้ย อิ่มมาก
ははは。
นัวใกล้
เดินจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ああ、
นัวเดินไม่ไหว。
よかったね。